เพิ่มสีสันให้กับหน้าของเราด้วย 3 ชิ้นนี้ง่ายๆค่ะ ไม่เกิน 5 นาที เสร็จแล้วค่ะ เริ่มต้นด้วยแป้ง ชิเซโด แป้งเด็กอัดแข็งค่ะ เติมเข้าไป ตบให้ทั่วหน้าเลยค่ะ เปลือกตาก็ได้ อย่าลืมทาคอค่ะ หน้าเนียนใสคุมมันค่ะ ชิ้นที่2คือดินสอเขียนคิ้วของชิเซโดค่ะ อันนี้คือสีบราวน์ค่ะ เนื้อดินสอนุ่ม เขียนง่าย ไม่บาดผิวค่ะ
กระดาษพับเปียก
ข้างนี้เขียนแล้ว ข้างนี้ยังไม่เขียนค่ะ เขียนแล้วทั้งสองข้างค่ะ ของชิเซโดค่ะ สีบราวน์
เขียนให้แม่ หนูไม่รักแม่เลยกดแม่ไม่ออก
ชิ้นสุดท้ายคือลิปกลอส อันนี้ของ Messi ไม่ใช่ Dazzle Me ค่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวมันจะหมดแล้วอ่ะ
อันนี้สี Touch Down ค่ะ แดงมาก สามารถเอามาเติมแก้มได้นะคะ แต่ต้องป้ายเร็วๆเลยค่ะ เพราะมันจะแห้งและเป็นปื้นได้นะคะ นี่ค่ะ แก้มติดทนนานกว่าปากค่ะ เพราะว่าปากกินเปิดมันก็เลอะเลื่อนเปิด ลบง่ายค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แต่งหน้าด้วย 3 ชิ้นนี้ง่ายๆมากเลย ชิ้นแรกคือแป้งชิเชโด แป้งเด็กอัดแข็งค่ะ ข้างในจะเป็นแป้งสีขาวอัดแข็งค่ะ มีพับมาในตัวด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
พกพาง่ายค่ะ และชิ้นที่2คือ ดินสอเขียนคิ้วของชิเชโดค่ะ
นี่คือเทคทูเซต้ากอกากอ
และเขียนคิ้วออกมาจะได้คิ้วที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ค่ะ
ก็แล้วก็
เขามาพร้อมฝาปิดด้วยนะคะ
แล้วยา
และชิ้นสุดท้ายคือ Dazzle Me Lip Tint สีนี้คือสี Touchdown ค่ะ ทาปากได้
ใช่ค่ะ
ทาแก้มก็ได้นะคะ โดยการที่แต้มไปที่นิ้วมือของเราและปัดเร็วๆค่ะ Everyday Look ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เรามาเทียบดูระหว่าง ตอนแต่งกับตอนไม่แต่งเลยนะคะ แค่ 3 ชิ้นก็ทำให้หน้าเราสดใส สามารถออกไปข้างนอก ไปช้อปปิ้ง ไปพาลูกไปเที่ยวได้แล้วค่ะ
ก็แต่งหน้าเหมือนกันค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พอได้ค่ะเดี๋ยวหนูก็แต่งหน้าเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ไปแล้วนะคะ ซื้อใช้ตามได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ
ปักตะกร้าให้แล้วสามารถดูในตะกร้าได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>